สวัสดีครับท่าน สมาชิกที่ ติดตามผมและสวัสดีสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มไลน์ครับ วันนี้เช่นเคยครับผม ก็ ใกล้ๆหวยออกครับจะลงให้ท่านสมาชิกได้ สำหรับสูตรนี้ก็ เข้าอยู่ที่4 งวดแล้วนะครับผมนะ หลังจากนั้นไปก็เข้ามั่งหลุดมั่ง ที่ไม่เคยเอามาให้ท่านสมาชิกได้ ดูครับผมเพราะว่ามัน ไม่ค่อย มีเวลาครับ มันหลายสูตรจนแบบว่ามันเยอะครับผม สูตรนี้ สำหรับสูตรทางซ้ายมือนะครับผมนะ ลงให้งวดที่ผ่านมาครับผม คลิปสุดท้ายครับ อยู่ที่ 08 09 98 99 ครับผมหลุดครับ ทั้งที่มันเดินดีมา 3-4 งวดครับแล้วมาหลุดนะ สูตรนี้คือสูตร ของเดิมครับ ตั้งแต่โน้นนานแล้วล่ะครับผมนะ นานแล้วทีนี้เอามาต่อเนื่องดูของ งวดที่ผ่านมามัน ก็หลุดนะครับนะแต่มันเข้ามา 2-3 งวดแล้วมันก็หลุด ทีนี้สูตรนี้ก็ค้นจากสมุดเล่มเดิมนี่แหละครับผมสูตรเก่าๆที่ ผมเคยทำทางใน YouTube สมัยช่วงแรกๆนะครับนะ ทีนี้มันหลุดงวดหนึ่งสองงวดก็เลยทิ้งๆมันไปก็เลยหาสูตรใหม่มาแทน สำหรับท่านสมาชิกท่านใดที่ อยากจะร่วมทำบุญสร้างพระประธานกับผมนะ ตรงนี้ครับผม เลขที่บัญชีเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์ครับ ชื่อนายดำรงกระจักรครับผม นะร่วมสร้างพระประธานไปที่ไหนที่ วัดโนนหินลาดตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเช่นเดิมนะครับผมนะ วัดที่ผมไป ถวายกฐินเมื่อตอนที่ ตุลาที่ผ่านมานั่นแหละครับผมนะ สำหรับวิธีทำครับผม วิธีทำก็ง่ายๆผมจะบอกครั้งเดียวนะครับนะ บอกครั้งเดียวให้ท่านสมาชิกถ้ามันหลุดแล้วท่านอย่าทิ้งนะครับผมนะ สูตรต่างๆเหมือนกันถ้ามันหลุดท่านอย่าทิ้งท่านก็พยายามหาวิธี ให้มันผ่านไปงวดหนึ่งหรือว่า2 งวดหาเลขตัวเลขที่มาตัดเอานะครับผมนะ อย่า บอกว่าเวลามันหลุดแล้วค่อยเอามาลงมันไม่ใช่นะครับมันหลุดแล้วมัน อาจจะเดินต่อก็ได้ สูตรที่ดีครับผม สูตรที่ดีนะไม่ใช่ว่าสูตรเข้า2 งวด3 งวดแล้วมันหลุดแล้วห่างทิ้งไปเลยมันไม่ใช่นะครับนะ มันไม่ใช่10 งวดนี่ขอให้มันมาสัก5 งวดหรือว่า5 งวด6 งวดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมนะเข้ามั่งหลุดมั่งนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วสูตร ไม่ใช่ว่าจะเดินดีตลอดแล้วเรามาถึงเอามาลงวิดีโอปุ๊บมันหลุด ก็อย่าไปทิ้งมันนะครับผมนะท่านใดที่อยากจะได้สูตรผมจะสอนวิธีให้ครับผม เอาง่ายๆครับผมไม่มีเวลาเยอะที่แบบว่าจะทำให้มัน ย้อนไปเยอะ คือสูตรทุกสูตรมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ มันอยู่ในหน้ากระดาษนี่แหละครับผมเคยลงสมัยช่วงแรกๆที่ผมเข้าทาง YouTube นะครับนะ สูตรมีเยอะแยะเลยครับผมนะ สูตรมีเยอะแยะเลยแต่ผม เอาลงไม่หมดหรอกครับผมก็ไม่มีเวลาที่จะลง ให้ท่านสมาชิกเหมือนกัน เวลาว่างผมถึงลงนะครับนะ เอาง่ายๆครับตัวนี้นะครับนะ หลัก10ของรางวัลที่เลขท้าย2ตัวนะครับล่างนั่นแหละครับผมลดแต้มครับ109ครับ6ครับ6หลักหน่วยของรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างครับ6บวก1ครับผม1 2ครับ เพิ่มแต้ม1 2แล้วก็บวก2คงที่ตลอดนะครับผมนะ ตามนี้ครับผม เลขที่ออกมันเป็นบนล่างนะครับผมนะ9ชุดนะ9ชุด ก็ดูเอานะครับผมนะ อย่าบอกว่าวิธีมันทำแล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับผม10ล่างลดแต้มแล้วก็หน่วยล่างบวก5คงที่ครับ ดูเอานะครับผมนะดูเอานะ มันเข้า62ก็ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละครับผมอันนี้เข้า67งวดที่ผ่านมาก็เข้า79งวดที่จะถึงครับผมงวดที่จะถึงนะครับนะ งวดที่จะถึงเข้าอยู่ที่ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเลขตัวไหนนะครับ ไม่รู้จะเข้าเลขตัวไหนผมก็ อธิบายให้ท่านสมาชิกได้ดูว่า มันเป็นแค่แนวทางแค่นั้นเอง ก็พยายามดูนะครับผมนะพยายามดูว่า ตัวเลขต่างๆมันก็มีที่มามันไม่ใช่ว่าไม่มีที่มานะครับผมนะ สูตรนี้ครับผม ตัวเลขวิ่ง ที่บอกว่ามี งวดที่ผ่านมานู่นมี2กับ5งวดนี้มี1กับ4นะครับผมนะ1กับ4นะเนี่ยที่มันสถิติมันก็เข้า ต่อเนื่องนั่นแหละครับผมนะเข้าต่อเนื่องนะ ทีนี้ก็ ให้ดูอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ ที่เด่น4 4ไม่มานะครับผมนะ4ไม่มา งวดที่จะถึงครับผมเด่นที่1นะครับผมนะเด่นที่1ตัวนี้ครับ1ตัวเดียวครับตัวนี้ จะมาไหมผมไม่ทราบนะครับผมนะผมไม่ทราบ ทีนี้ ถ้า1มาตัวนี้ ท่านลองดูครับผม ท่านลองดูนะท่านจะจับตัวไหน จับทั้งหมดได้9ชุดครับตัวนี้ทั้งหมด9ชุดบนล่าง1 4ตรงนี้1ตัวนี้ผมจับมาเมื่อจากสูตรเมื่อกี้นะครับ1 4ผมก็จับมาจากสูตรเมื่อกี้ที่มันเดินอยู่นะครับผมนะ มันก็ชนกันที่1ครับกับ4ครับผม1 4ท่านก็ลองดูนะครับผมนะ อย่าเชื่อผมอันนี้เป็นเลขล็อกนะครับผมนะงวดที่แล้วผมก็ลงในวิดีโอให้เป็นเลขล็อก ของล็อกของมันแต่ละงวดนั่นแหละครับผมแต่ละงวดนั่นแหละ ผมมันได้เลขอะไร และจากตำแหน่งไหนเอามายังไงมันจะมีล็อกของมันนะครับผมนะ0903781ครับผม อ้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ใช่781นี่มันเลข6 903 เดี๋ยวนะครับผมนะ อ้าวมัน วางตำแหน่งผิดครับผม903 781ตำแหน่งถูกแล้วครับผมนะตัดดูครับผม ตัดดูนะครับผมตัดดูนะ อย่าเพิ่งเชื่อผมเอาตัวนี้มาตัดดู เราทำออกมา9ชุดแล้วเอาตัวนี้มาตัดครับ นะมี1มี2มี3อะไรไหมมีอะไรประมาณนี้ไหม สำหรับผมคลิปก่อนผมก็บอกว่าเวลา เอาอะไรมาตัดเนี่ย ตัวนี้ครับผม6ตัวนี้6หลัก10ล่างนั่นแหละครับผมลดแต้ม มันจะมาตัวหนึ่งครับผม มันจะมาตัวหนึ่งนะ ไม่เชื่อก็ลองย้อนไปทำดูนะครับผมนะ3ตัวมันจะมาตัวหนึ่งส่วนมากผมจะเอาแค่2ตัวครับผม ถ้าผมตัดผมจะเอาแค่0กับ9อย่างเงี้ย ทีนี้ก็6กับ7ครับ ไอ้6กับ5ครับที่มาตัดตัวนี้นะครับผมนะ ที่มาตัดตัวนี้ผมอธิบายแล้วนะครับนะ ท่านลองดู ท่านอย่าเวลาผมทำ อะไรผมจะอธิบายให้ละเอียดนิดนึงแต่ทีนี้ผมจะไม่อธิบายซ้ำซากครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้ พิจารณาไปรับสมองดูนั่นแหละครับผมนะ ไปรับสมองดู ถ้าผมทำเสร็จปุ๊บก็มาลงให้ท่านสมาชิกทำมาดูปุ๊บท่านก็ได้แค่ตัวเลขตัวนั้นแหละครับผมถูกไม่ถูกหรือว่าตัวเลขที่มาท่านไม่รู้ครับ นี่คือผมบอกตัวเลขที่มาแล้วนะครับผมนะ ทีนี้ ลองเอามาตัดดูสิครับ ผมเคยบอกท่านสมาชิกแล้วว่า เลข หลักหน่วย ของเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เพิ่มแต้มครับบวก2คงที่ครับไป2จังหวะครับ นะครับผมนะ และร้อย ของ3ตัวครั้งที่2เลขท้ายนะครับผมนะ แล้วก็ลดแต้มเช่นกันกับตัวนี้ครับผมลดแต้มนะครับนะ แล้วก็หลักหน่วย เลขท้าย3ตัว ครั้งที่2เลขหน้านั่นนะครับผม เลขหน้า เท่ากับ10ครับ นะทำยังไงให้เท่ากับ10ผมเคยอธิบายให้ท่านสมาชิกได้ดูแล้วนะครับผมได้ฟังแล้วนะ ท่านก็พอลองพยายามดูครับผม พยายามดูว่า มันเป็นอย่างที่ผมบอกไหม ไม่ใช่ว่าผมมาบอกวิธีผิดๆบางงวดมันก็ผิดบางงวดมันก็ถูกนะครับผมนะ แต่ท่านลองดูครับว่ามันจะมาตามที่ผมบอกไหม เอาจะให้ดูสูตรนี้สักหน่อยครับ ตัวนี้คือสูตรเลขวิ่ง ตัวนี้คือสูตรจับคู่นะครับผมนะจับคือเลขรูดนั่นแหละครับผมเลขรูดนะ สูตรเลขรูด เนี่ยสูตรนี้ ผมยังไม่อธิบายให้ท่านสมาชิกนะครับผมนะ มันจะเข้ายังไงมันจะมายังไงตัวเลขมันมายังไงคือผมจะให้ดูก่อนครับผม ทั้งบนล่างนะครับผมนะเลขตัดมันจะทำเหมือนเดิมกับตัวนี้แหละครับผมนะ เอาเลขมาตัดจะทำเหมือนเดิมครับกับทางที่อยู่ซ้ายมือ เข้าครับผม8งวด9งวดแล้วครับผมแต่ตัวเลขมันเยอะนะครับผมนะ เนี่ย ตัวเลขมันเยอะ ตัวนี้ผมจะตัดของงวดที่ผ่านมาครับผมนะ ตัดของงวดที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ซื้อหรอกครับไม่ได้ลงให้ท่านสมาชิก เพราะว่ามันหลายตัวครับผมจะไปลงไปอีกสูตรหนึ่งให้ท่านสมาชิกนะครับผมนะ สำหรับงวดที่จะถึงนี้ผมตัดให้เรียบร้อย สูตรนี้นะครับผมนะสูตรที่ยังไม่ลงใน YouTube ผมจะตัดเล่มหนึ่งครับ ดูนะครับผมนะผมทำยังไงแล้วก็เอายังไง เดี๋ยวผมจะตัด ให้ท่านสมาชิกได้ดู มี1 1 0 1 1ครับ1 4 1 5 1 6 1 7 0 6 0 7 0 9ครับผม ที่ผมตัดนะครับนะ ก็ขอให้ท่านสมาชิกดูว่าการตัดหรือว่าการอะไรคำนวณแต่ละครั้งมันมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับผมนะไม่ใช่ว่าเลขจะมาอย่างเดียวหรือว่าถูกเสมอไปทั้งผิดทั้งถูกเข้ากันไปครับผม มีทั้งฮานอยทั้ง หวยลาวครับวันนี้ก็หวยลาวนะครับผมนะฮานอยก็เย็นๆลาวก็เย็นๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสมาชิกทุกท่านอนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญกับผมอ้อจับแพะชนแกะหรืออ้อดำรงขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆทุกๆท่านสวัสดีครับผม